กัมมะสมังพลังไม่มีอานุภาพใดที่จะเหนืออำนาจแห่งกรรมนี้ไปได้นั่น กรรมนี้เหนือหมดเลยเราอยู่ใต้อำนาจแห่งกรรมให้ระวัง ให้ฟังเสียงอรรถเสียงธรรมถ้าเรายังจะเป็นผู้เป็นคนต่อไปและเป็นคนดีคนดีพลิกแปลงเปลี่ยนแปลงความเลวร้ายของตัวเอง ที่มีต่อชาติศาสนาพระกษัตริย์นี้ออกไปออกไปฟีดตัวให้เป็นคนดีเพื่อหนุนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี้คนทั้งประเทศเขาจะอนุโมทนาสาธุการเวลานี้เขาตำหนิ ปากไม่ออกพูดไม่ออกเราเอาก็เพราะเอาอำนาจบาทหลวงป่าป่าเถื่อนๆมาเหยียบหัวคนทั้งประเทศนั่นเองตั้งแต่หัวพระมหากษัตริย์ลงมามันเหยียบแหลกไปหมดเวลานี้มันเลือกใครไม่ได้มันบ้ายศทักษิณบ้ายศรู้ไหมบ้าลาภบ้ายศบ้าอำนาจรู้หรือยัง นี่หลวงตาบัวกำลังพูดเนี่ยลูกศิษย์กับอาจารย์พูดกันสอนกันมันสอนไม่ได้หรือ ลูกศิษย์ ทำอย่างอุจาดบาดตาจนกระทั่ง หลวงตาจะหาที่หลบซ่อนมาได้เพราะเป็นหลวงหลวงตาเป็นอาจารย์ของคุณทักษิณชินวัตรเดี๋ยวนี้เขาตำหนิติเตียนคุณทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงตาบัวนี่ทั่วประเทศไทยแล้วหลวงตาบัวจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนให้เอาหน้าหลวงตาบัวไว้บ้างนะทักษิณอย่าเห็นแก่หน้าตัวเองเห็นแก่ความได้ความร่ำความรวยนะจะพาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้จม อะไรอะไรก็กว้านเข้ามากว้านเข้ามา ตกลงเลยเป็นรัฐบาลของครอบครัวรัฐบาลของพุงตัวเองพวกพรรคพวกตัวเองไปแล้วนะเวลานี้เป็นแล้วนะทักษิณเป็นแล้วนะ คนเขาประกาศกันทั่วโลกเขาไม่ใช่คนตาบอดหูหนวกเขาเป็นคนด้วยกันทุกคน เราเป็นอะไรมาจากไหน เราจึงมา ไม่ได้ฟังเสียงโลกเสียงสงสารบ้างเลยแม้ที่สุดเสียงครูเสียงอาจารย์ที่อุ้มขึ้นมาเต็มกำลังความสามารถก็ไม่ฟังเสียงเหยียบไปแล้วจะจมนะทักษิณอย่าทำให้ให้หยุดให้ให้งดนะ จะจะจมจริงๆวันนี้ขอพูดให้ชัดเจน ในฐานะที่เราเป็นคนอุ้มชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เต็มกำลังความสามารถด้วยมาไม่เคยมีเจตนาใดที่จะทำให้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้มัวหมองแม้นิดหนึ่งในหัวใจเราไม่มี เรามีแต่ความเมตตาล้วน ตื่นขึ้นมานี่มีแต่มีแต่คิดเพื่อโลกเพื่อสงสารอุ้มชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทั้งนั้นแหละ ความที่จะทำลายเราไม่มีในวาระจิตหนึ่งก็ไม่มีในหัวใจเรา เพราะงั้น เราที่เป็นนายกเป็นลูกศิษย์ลูกศิษย์มีครูให้ฟังเสียงครูนะอย่าดีดอย่าดิ้นจนเกินเหตุเกินผลนะ วันนี้พูดเพียงแค่นี้เตือนได้ยินหรือยังทักษิณ เวลานี้ใครเป็นคนเตือนหลวงตาบัวเป็นอาจารย์นะคุณทักษิณเตือนคนทั้งโลกเขาเบื่อแต่เต็มประดาแล้วเวลานี้เบื่อทักษิณเราเป็นลูกศิษย์หลวงตาบัวแล้วหลวงตาบัวจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ให้เอาหน้าหลวงตาบัวออกมาบ้างนะโดยการประพฤติตัวแก้ไขดัดแปลงตัวเสียใหม่นะทักษิณนะเอาละพูดเพียงเท่านี้พอ